แซนฟ้องศาลเอาผิดหมอของขวัญหมิ่นประมาทหลังไลฟ์ด่าแรงพูดสนุกปากเมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 21 กรกฎาคมที่ศาลอาญาธนบุรีแซนวิสาพัชพร้อมทนายพรศักดิ์ทนายความนำหลักฐานเป็นเอกสารถอดข้อความและคลิปการไลฟ์สดมายื่นฟ้องต่อศาลให้ดำเนินคดีหมอของขวัญหรือหมอเคสในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีหมอของขวัญไลฟ์สดบนเพจ Facebook กล่าวหาแซนและคนบนเรือจากการเสียชีวิตของแตงโมนิดาอดีตดาราสาวผู้ล่วงลับแซนกล่าวว่าหมอของขวัญพูดชื่อพาดพิงตนในการไลฟ์สดเป็นการเล่านิทานโดยสมมุติชื่อ6คนบนเรืออย่างเสียหายหลายครั้งกล่าวหาว่าตนสมองแหว่งโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดทำให้พ่อแม่ตนไม่พอใจมากพ่อไปไหนมาไหนก็มีแต่คนพูดถึงประเด็นนี้ทั้งที่เคยเล่ารายละเอียดต่างๆให้หมอของขวัญฟังไปแล้วแต่มาพูดเรื่องที่ไม่จำเป็นไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะมีแต่เรื่องสนุกปากแม้ไม่ได้ทำให้สาระสำคัญเกี่ยวกับคดีต้องเปลี่ยนแปลงไปแต่แรกก็ไม่ได้คิดจะฟ้องร้องโดยมีการพูดถึงกระติกในทางที่แย่เกินไปตนเคยคุยกับเขาเพียง 2-3 ครั้งเล่าความจริงทุกอย่างแต่กลับกลายเป็นอีกอย่างจึงไม่อยากพูดคุยซ้ำอีกจากนี้ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมตนเองเพียงต้องการออกมาใช้สิทธิ์ไม่ต้องการเรียกร้องอะไรมากกว่าสิ่งที่หมอได้กระทำไปแซนกล่าวอีกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับตนเองหลายด้านขนาดคนขับรถยังลาออกหลังถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำทั้งคืนโดยเขาอ้างว่าจะกลับไปช่วยแม่ที่บ้านซึ่งหากได้รับผลกระทบจากใครอีกก็จะออกมาปกป้องสิทธิ์ของตนเองส่วนกรณีอัยการนนทบุรีนัดฟังคำสั่งในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนั้นตนเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ